ขณะนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอเรียนเชิญประธานในพิธีเปิด คุณพงษ์สิทธิ์ กลับคล้าย นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลลานสกา
กิจกรรมการอบรมแกนนำศูนย์เพื่อ
มีห้องศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น มีไอดอลมีอะไรที่เก่งๆขึ้น เราก็จะต้องดูแลกันต่อไป โรงเรียนที่ปฏิเสธก็จะถูกกากบาทแล้วพี่ก็จะ ให้โรงเรียนอื่นแล้ว ตอนนี้ก็เปิดไปแถว โรงเรียนนบพิตำวิทยานะ
รถตุ๊กตุ๊กกันทุกทางรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวามันช้ากระตุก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 อ้าวพร้อม สามสี่รถตุ๊กตุ๊กกันทุกทางรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวามันช้ากระตุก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 รถตุ๊กตุ๊กกันทุกทางรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวามันช้ากระตุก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  คิด คิด คิดคิดโต ตัวมันใหญ่มันกินแต่ผักกินแต่ผักและผลไม้อ่ะคิดคิด คิดคิดโต ตัวมันใหญ่มันกินแต่ผักกินแต่ผักและผลไม้อ่ะคิดคิด คิดคิดโต นกกระยางพร้อม สามสี่นกกระยาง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 มองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วมันก็ป้าป้าป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยากให้นกตัวผู้มาอยู่ข้างหน้า
สามสี่นกกระยางนกกระยางนกกระยาง นกกระยางนกกระยางนกกระยางมองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วมันก็ป้าป้าป้าแล้วมันก็ป้าป้าป้านกกระยางนกกระยางนกกระยาง นกกระยางนกกระยางนกกระยางมองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วมันก็ป้าป้าป้าแล้วมันก็ป้าป้าป้า